เอาเท่าไหร่ กี่อัน
ไม่รู้ เอาไว้กินข้างในด้วยนะ
เออก็คนละอันนี่ก็สามแล้ว
สอง เออ
แล้วก็สี่
10ถึงไหมหรือเยอะเกิน
เยอะเกิน
เอาสั
อาม่า
กหก
ถ้าอาม่าเขากินเขากินเดี๋ยวมันไปมันก็หายพองหรือเปล่า
ไม่รู้ six six นี่ก่อนนะ
เออ
บอกหกปุ๊บก็สั่งเขาหกเลย How much?
I want water. โรตีบอก มาม่าเราต้องการน้ำ
น้ำอะไรลูกเดี๋ยวนนน้ำตอนนี้อย่าพึ่งค่ะเพราะว่าน้ำในกระเป๋าเรายังมีต้องกินกันก่อน
น้ำรถ
นะเพราะว่าเดี๋ยวผ่านตมมันต้องทิ้งน้ำ ไม่ทิ้ง
แล้วต่อไปกระป๋องหนึ่งอ่ะอีกกระป๋องอ่ะ
เฮ้ย
อะไร
ไม่พอ
มันเท่าไหร่อ่ะ
ทำไมถึงผ่านตมต้องซื้อน้ำ
15 16 17 17
ไม่พอก็จ่ายซื้อไป
โอเค โอเค
ไป เฮ้ยนนท์หันหลังไปดูดิถุงอะไรเบ้อเริ่มเลยเนี่ย
เลโก้แลนด์
ปานนท์ เดี๋ยววันนี้กันค่ะ ยังค่ะ
น้อง
ปาปา